ท่านผู้ชมครับ อสังหาประเทศไทยเหลือขายบานเบอะเลยนะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งยอดจองซื้อตกถึง 48% แถมอสังหาสต็อกเหลือขายสูงสุดถึง 29 ปี จับตาเลยฮะบ้านเดี่ยวคอนโดทาวน์เฮาส์ต่ำ3 ล้านมีปัญหาทั้งสิ้นนะครับ เรื่องนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาทำสำรวจเกี่ยวกับเรื่องตลาดอสังหาริมทรัพย์ปี 67 ก็คือปีนี้แหละครับเพิ่งผ่านมาได้เข้าสู่เดือนที่ 4 ถูกไหมฮะถ้าว่ากันตรงๆก็คือผ่าน 3 เหลืออีก 9 เดือนสำหรับปี 67 นะครับเขาบอกว่าตอนนี้เท่าที่ดูนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความต้องการซื้อไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคนพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ตอนนี้นี่นะครับก็กลายเป็นเรื่องที่จับชนกันไม่ถูกเลยคือกลายเป็นว่าปริมาณบ้านสร้างกันมาก็เหลือขายเยอะบานเบอะเปิดตัวเองก็น้อยลงเพราะว่าไม่กล้าที่จะสร้างต่อไอ้ขั้นคนซื้อเองก็บอกว่าตอนนี้ก็เจอปัญหาหลายอย่างทั้งเรื่องสะบักสะบอมจากเศรษฐกิจชะลอตัวรายได้หดหายเนี่ยนะครับแถมยังไปถึงติดเรื่องของแบงค์ไม่ให้ผ่านนะฮะภาระหนี้เองก็มีแบกด้วยนะครับนั้นมันพันกันอย่างนี้ก็เลยทำให้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าในปี 67 เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นความต้องการหรือความสามารถในการซื้อที่อยู่อาศัยตอนนี้ยังไม่กลับมาจนทำให้ตอนนี้สต็อกที่อยู่อาศัยบ้านในประเทศไทย ท่านผู้ชมฮะ รอขายสะสมมากที่สุดในรอบ 29 ปีผ่านมา 29 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ 1997 คือวิกฤตของต้มยำกุ้งประเทศไทย 2540 ตอนนี้ 2,500 เท่าไหร่ฮะ 67 ใช่ไหมครับผ่านมาเท่าไหร่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนี่ ก่อนหน้าของดีไม่ดีใกล้เคียงหรือก่อนหน้าช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยบ้านเหลือขายตั้งขนาดนี้นะครับ67เนี่ยนะฮะศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาประเมินแล้วนะครับว่าการเปิดตัวโครงการใหม่ๆเลยนะฮะประเภทป้ายแดงใสกิ๊กเลยเนี่ยในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะครับจะชะลอตัวซบเซาเป็นปีที่2ติดต่อกัน แถมปีนี้เนี่ยโครงการเปิดใหม่ในกรุงเทพปริมณฑลจะหดตัวลบ 19% โดยเฉพาะในช่วงที่เหลือของปีนี้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับอะไรครับหวังมาตรการภาครัฐหวังมาตรการจากทางด้านของแบงก์ชาติตอนนี้มาตรการภาครัฐครม.เคาะไปแล้วนะครับเมื่อวันอังคารก่อนที่เราจะหยุดยาวสงกรานต์เนี่ยนะฮะก็คือ5มาตรการถูกไหมครับคือภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาชงไป8ได้มา5นะฮะ5ก็อย่างเช่นลดค่าจดจำนองลดค่าโอนนะครับแล้วก็ขยายเพดานบ้านที่เข้าข่ายที่จะได้สิทธิ์ในการ โอนกรรมสิทธิ์ลดจดจำนองก็จาก3ล้านขึ้นไปเป็น7ล้านมันก็ได้อานิสงส์ขึ้นไปเป็นบ้านระดับที่กำลังซื้อของระดับกลางจนถึงบนถูกไหมครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้องรอดูว่าพวกเนี้ยมันจะช่วยให้ในปีนี้เนี่ยนะครับอสังหาฟื้นตัวกันหรือเปล่านะครับอันที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับคืออย่างนี้ฮะ เปิดตัวโครงการใหม่ของอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยเนี่ยนะครับติดลบถึง 49% อันนี้คือเปิดโครงการใหม่นะติดลบ 49% นะยอดจองซื้อเป็นไงฮะลบ 48% ทำให้ตอนนี้อานิสงส์หรือความต้องการมันไปตกอยู่ในวงการของบ้านมือสองแต่ก็ไม่ใช่ว่าบ้านมือสองจะขายได้คล่องตัวเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมานะครับเราดูแค่ของใหม่ๆแรกๆก่อนนะครับคืองี้ฮะบ้านนะฮะที่รอการโอนซึ่งส่วนใหญ่ก็ใช้คำภาษาอังกฤษว่า backlog ถูกไหมครับบ้านรอการโอนนะครับของผู้ประกอบการบางรายเนี่ยนะครับแม้ว่ามันจะเริ่มลดลงก็ตามเนี่ยนะแต่ว่าอะไรทราบไหมฮะ การเปิดโครงการใหม่ในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะครับน่าจะปรับตัวลดลงต่อเนื่อง ปรากฏว่า2เดือนแรกเองอะมกราคมกุมภาพันธ์ปีนี้เนี่ยนะครับยอดของการเปิดตัวโครงการใหม่ในกรุงเทพและก็ปริมณฑลเนี่ยติดลบ 48.7% โห คือแทบจะไม่ปักป้ายโฆษณาแทบจะไม่เปิดไซต์งานกันเลยนะครับอันนี้เทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วคือเทียบ2เดือนแรกในปีก่อนหน้านู้นนะฮะ ทีนี้มันต้องมี2ปัจจัยถูกไหมครับคือตอนนี้กลายเป็น2ปัจจัยสำคัญปัจจัยแรกก็คืออย่างนี้ครับความต้องการและความสามารถของคนซื้อตอนนี้เปราะบางง่อนแง่น ก็คือคนทั่วไปนี่แหละครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามารถจะซื้อหรือว่าความต้องการอยากจะมีบ้านตอนนี้บางมากๆคือแทบจะไม่คึกคักแทบจะไม่ตื่นเต้นส่วนปัจจัยที่2เนี่ยนะครับมันอยู่ก็คือว่าเพราะสต็อกของเก่ามันเพิ่มมากแล้วมันขายไม่ออกนะครับเลยตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตอนนี้ถ้าถามว่าเป็นตลาดของผู้บริโภคคนซื้อไม่เถียงเพราะมีให้เลือกเยอะแต่ไม่ใช่ซะทีเดียวเพราะว่าผู้บริโภคเองตอนนี้เป็นไงฮะ อารมณ์ก็ไม่ได้ ภาระหนี้เองก็มี อยากจะซื้อแต่แบงค์ไม่ให้ซื้อเป็นเพราะว่าเป็นไงฮะกู้ไม่ผ่านก็มีนะฮะเนี่ยมันพันกันไม่ต่างกับรถยนต์กันเลยนะครับดูจากปัจจัยข้อแรกสิครับความต้องการและความสามารถของผู้ซื้อของคนไทยตอนนี้เปราะบางง่อนแง่นเนี่ยนะฮะโอ้ข้อมูลจาก Agency for Real Estate Affairs หรือว่า Area ก็เป็นสถาบันหนึ่งในไทยนะฮะที่ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องผลสำรวจของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาบอกว่า2เดือนแรกของปีนี้คือมกราคมกุมภานะครับยอดจองซื้อที่อยู่อาศัยเอาแบบ pre-sale นะเอาแบบเปิด pre-sale กันก่อนส่วนใหญ่ก็ชอบเปิด pre-sale เนี่ยนะครับในกรุงเทพปริมณฑลตก 48.1% pre-sale กันแค่ยังไม่ถึง 7,000 หน่วยเลยใน 2 เดือนแรกของปีนี้นะครับส่วนข้อมูลของศูนย์อสังหาริมทรัพย์สังกัดกับทางด้านของธอส.หรือว่า REIC นี่ก็เป็นอีกสำนักหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามกราคมนะ โอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยติดลบ 7% กว่าๆแถมการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะครับติดลบเป็นเดือนที่ 12 ติดต่อกันไม่มีเดือนไหนโอนเป็นบวกเลยนะครับนั่น และที่สำคัญเนี่ยนะครับเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ของ ที่อยู่อาศัยใหม่ป้ายแดงนี่นะครับติดลบถึง 15.7% ในเดือนมกราคมอีกต่างหากครับนะฮะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับบ้านมือสองเป็นไงก็หดเหมือนกันนะครับบ้านมือสองหรือการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยของที่อยู่บ้านมือสองก็ติดลบ 0.4% นะครับแม้ว่าก็ต้องยอมรับบ้านมือสองราคาถูกกว่าก็จริงแต่สุดท้ายติดอะไรครับติดที่กำลังซื้อของผู้บริโภคอีกเหมือนกันนะฮะคือถ้ามันไม่เจอล็อกตัวนี้เหนื่อยนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับไอ้เรื่องนี้ก็แปลกเหมือนกันคือถึงได้บอกว่าทำไมกำลังซื้อมันอ่อนและงอนแง่นเพราะอะไรทราบไหมฮะ ขนาดบ้านสต็อกเหลือขายขนาดนี้แต่ราคาบ้านก็จำเป็นต้องปรับขึ้นก็ด้วยเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบต่างๆที่ใช้ในการก่อสร้างมันสูงมากๆนะครับโอ้ดูสิครับเนี่ยราคาบ้านเนี่ยนะฮะเฉลี่ยพุ่ง 24% ตอนนี้ราคาบ้านสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะราคาเฉลี่ยนะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านระดับบนระดับล่างระดับกลางบ้านอะไรก็แล้วแต่เอามาเฉลี่ยหารกันหมดเนี่ยเคยมีราคาเฉลี่ยหลังละ 2.9 ล้าน ตอนนี้ขึ้นมาอีก 24% เป็นเฉลี่ยหลังละ 3.6 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าราคาบ้านขึ้น 24% คำถามผมคือรายได้หรือเงินเดือนท่านผู้ชมขึ้นได้เร็วขนาดนี้ไหมครับไม่มีทางเลยนะครับนะโดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนทำงานกันทั้งปีเนี่ยฮะ ขึ้นเท่าไหร่ 5% 7% นี่ก็ถือว่าเก่งสุดกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ต่อให้ได้โบนัสโปะเข้าไปต่อให้ได้เงินขยันใส่เข้าไป ไม่ถึงครับนะฮะเพราะราคาบ้านมันขึ้นเร็วกว่านะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นทั้งอย่างที่บอกครับกำลังซื้ออ่อนความต้องการอ่อนบ้านราคาแพงขึ้นแต่ว่าสต็อกก็เหลือบานแถมบ้านมือสองเองก็ขายแล้วก็โอนต่ำนะฮะต่อมาครับปัจจัยตัวที่2เนี่ย ก็คือที่อยู่อาศัยรอขายสะสมคือสต็อกบานเบอร์ ข้อมูลของศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยบอกเลยครับว่าตอนนี้สต็อกในเมืองไทยเนี่ยเหลือขายสูงสุดในรอบ 29 ปีที่ต้องเฝ้าระวังมากที่สุด ในบรรดาบ้านเดี่ยวคอนโดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมบ้านแฝดปรากฏว่าเหลือรอขายมากที่สุดคือเฝ้าระวังคอนโดมิเนียมอันนี้หนักสุดเลยนะฮะ ข้อมูลของ Area นะฮะบอกว่ากรุงเทพปริมณฑลเนี่ยมีที่อยู่อาศัยรอการขายสะสมนะฮะ 230,000 กว่าหน่วยก็ตีซะ 230,000 หลังเนี่ยนะครับและนี่เป็นสต็อกของบ้านในกรุงเทพปริมณฑลเมื่อสิ้นปี 66 สูงที่สุดในรอบ 29 ปี โอ้โห นะฮะและคาดว่าจะใช้เวลาในการระบายคือกว่าจะโละทั้งหมดเนี่ย3 ปีถึงจะขายได้หมด และไม่เคยมีสต็อกบานเบอะขนาดนี้ในรอบ 29 ปีผ่านมาตีซะว่าเกือบ 3 ทศวรรษนะครับที่น่าสนใจคือต้องเฝ้าระวังมากๆในการที่ขายออกได้ยากที่สุดคือ 36% เป็นคอนโดมิเนียมนะฮะและต้องน่าจับตามองโดยเฉพาะพอเอาราคามาจับก็จะพบว่าเป็นกลุ่มที่อยู่อาศัยระดับราคา 1-3 ล้านบาทเนี่ยมีหน่วยค้างรอขายมากนะฮะทาวน์เฮาส์เองก็ใช่บ้าน 2-3 ล้านเองก็น่าจับตามองโดยเฉพาะการเฝ้าระวังเข้าไปด้วยนะครับดังนั้นแล้วบทสรุปของศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยได้บอกครับว่าการเปิดตัวโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ในกรุงเทพปริมณฑลปี 67 น่าจะซบเซาเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามกันนะฮะ